เมื่อครอบครัวมนุษย์กินคนออกอาละวาดแก๊งโสเภณีและตำรวจจึงต้องผนึกกำลังเพื่อไล่ล่าพวกมัน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยภาพยนตร์ช่องดูอะไรดี ภาพยนตร์ที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อว่า We Are What We Are เข้าฉายในปี 2010 นะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดเรื่องมาเราจะได้พบกับชายแก่ไม่ทราบชื่อคนหนึ่ง เขาเดินเตร็ดเตร่ไปตามสถานีรถไฟ แล้วก็ไปหยุดที่ร้านขายเสื้อผ้า เขาจ้องหุ่นลองชุด แล้วก็ทำสีหน้าเหมือนหวาดกลัว ก่อนที่เขาจะอาเจียนออกมาเป็นเลือด แล้วชายแก่ก็ขาดใจตายตรงนั้น ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาเก็บศพของเขาอย่างรวดเร็ว แล้วผู้คนก็เดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัดภาพมาที่ครอบครัวยากไร้ในชุมชนแออัดที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย แพทริเซียผู้เป็นแม่ อัลเฟโดพี่ชายคนโต ซาบีนาพี่สาวคนกลาง และจูเลียนน้องชายคนเล็ก พวกเขาดูเคร่งเครียดกันมาก เพราะกำลังประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก เนื่องจากเสาหลักของครอบครัวอย่างพ่อหายตัวไป แพทริเซียได้บังคับให้อัลเฟโดและจูเลียนไปเปิดแผงรับซ่อมนาฬิกาแทนพ่อ ซึ่งพวกเขาก็ไม่เต็มใจเท่าไหร่ แถมยังบ่นว่าพ่อน่าจะติดโสเภณีและไม่เข้าบ้านเข้าช่อง อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาตั้งแผงได้ไม่นาน ก็มีลูกค้ามาทวงนาฬิกา เขาบอกว่าส่งซ่อมมา3 สัปดาห์แล้ว ยังไม่ได้ของสักที แต่จู่ๆจูเลียนก็ไปทำร้ายร่างกายลูกค้าเฉยเลย อัลเฟโดต้องห้ามเอาไว้ เมื่อเหตุการณ์สงบลง เจ้าของตลาดก็มาเก็บค่าแผงกับพวกเขา แต่ทั้งคู่ก็ไม่มีเงิน แม้ว่าจะขอร้องแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ไม่สงสาร แล้วก็ไล่ออกจากตลาดไป อัลเฟโดและจูเลียนเลยต้องกลับมาที่บ้าน พวกเขาบอกกับแพทริเซียว่าตอนนี้เจ้าของตลาดไล่พวกเขาแล้ว และต่อจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีช่องทางทำมาหากินหรือเปล่า ทางด้านของซาบีน่าก็เพิ่งกลับมาที่บ้านเช่นกัน เธอร้องไห้และบอกว่าพ่อตายแล้ว ซึ่งพ่อที่ว่าก็คือชายไม่ทราบชื่อที่เราเห็นในฉากแรกนั่นเอง กลายเป็นว่าตอนนี้ครอบครัวเสียทั้งงานและผู้นำทำให้แพทริเซียแทบเสียสติ เธอโทษว่าสามีตายเพราะโสเภณี แล้วก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องนอน คืนนั้นทั้งสามพี่น้องเลยประชุมกันว่าจะทำยังไงกับชีวิต ซาบีน่าเลยออกความเห็นว่าให้อัลเฟโดและจูเลียนไปหาคนมากินกัน ตัดภาพมาที่ห้องดับจิต ติโต้เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพกำลังแต่งหน้าศพให้สามีของแพทริเซีย แล้วก็ได้พบกับตำรวจสองคนอย่างนักสืบโอเว่นและนักสืบออกตาวิโอ ซึ่งทั้งคู่ก็แค่จะมาเขียนรายงานเฉยๆ แต่ติโต้บอกว่าเขาเพิ่งชันสูตรศพชายคนนี้แล้ว ก็ได้เจอนิ้วในกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นนิ้วของผู้หญิงทาเล็บสีจัดจ้าน และน่าจะเป็นนิ้วของโสเภณี เขาบอกว่าเคยเจอศพแบบนี้มาก่อน มันเป็นศพของลัทธิมนุษย์กินคนที่กินเหยื่อที่เป็นโรคติดต่อ และคดีแบบนี้ก็อาจจะเป็นคดีที่สื่อมวลชนสนใจ หากทั้งคู่เลือกที่จะสืบคดีนี้ พวกเขาอาจกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน แต่ทางตำรวจก็เหมือนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ กลับมาที่อัลเฟโดและจูเลียน ทั้งคู่ไปที่ตอม่อสะพาน แล้วก็จ้องมองเด็กไร้บ้านที่นั่งรวมกลุ่มกันอยู่ อัลเฟโดนั้นรอจังหวะให้เด็กๆแยกตัวกัน จะได้จับได้ง่าย แต่จูเลียนดันวู่วามวิ่งเข้าไปคว้าตัวเด็ก ทั้งคู่เลยต้องต่อสู้กับพวกเด็กไร้บ้านที่พยายามจะช่วยเพื่อน แต่ก็หนีออกมาได้ พวกเขากลับบ้านไปแบบไม่ได้อะไรเลย แถมยังโดนแม่ด่าว่าทำตัวไร้สาระอีก ต่อมาซาบีน่าก็พาอัลเฟโดเข้าไปในห้องน้ำเธอทำแผลให้เขาและบอกว่าเขาจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวคนใหม่ เพราะเป็นพี่ชายคนโต อัลเฟโดเลยบอกว่าเขามันขี้กลัว จูเลียนต่างหากที่ควรเป็นผู้นำ ซาบีน่าเลยบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ความกล้าหาญตลอด แต่มันต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม ค่ำของวันนั้นอัลเฟโดและจูเลียนเลยออกไปล่าเหยื่ออีกครั้ง พวกเขาไปที่เสาไฟฟ้า ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของหญิงขายบริการ พวกเขาเลือกเหยื่อเป็นเซนาโสเภณีที่กำลังหลอนยา จูเลียนไปล่อให้เธอขึ้นรถมาด้วย แต่เซนาเห็นอัลเฟโดบนรถ เลยขอเงินเพิ่มถ้าจะ swinging จูเลียนเลยบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา โสเภณีเลยขอเงินก่อนขึ้นรถ แต่แน่นอนว่าพวกเขาไม่มี จูเลียนเลยใช้วิธีบังคับ เขาชกหน้าเธอจนสลบทำให้โสเภณีคนอื่นเห็นเข้า ก็เลยยกพวกมาจะทำร้ายทั้งคู่ พวกเขาเลยต้องขับรถหนีไป อัลเฟโดและจูเลียนแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม พี่ชายคนโตเลยใช้โอกาสนั้นเตือนน้องชายว่า อย่าวู่วาม ไม่งั้นจะซวยกันหมด จูเลียนเลยบอกว่าไม่ต้องมาสั่งเขา เพราะเขาไม่กลัวอัลเฟโด ทั้งคู่ทำท่าว่าจะต่อสู้กัน แต่ก็เปลี่ยนใจเมื่อได้ยินเสียงรถที่มาจอดเติมน้ำมันบีบแตรไล่ เลยต้องรีบไปย้ายรถออก พอกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็จับเซน่ามัดมือมัดเท้ากับโต๊ะที่กินข้าว เพื่อที่ว่าจะได้ทำพิธีกรรมก่อนกิน แต่แพทริเซียก็ไม่พอใจ เธอบอกว่าเธอเกลียดโสเภณีและไม่ควรกินโสเภณี เพราะอาจจะติดโรคได้ จากนั้นก็กลับไปห้องนอนตามเดิม ทางด้านของอัลเฟโดกับจูเลียนก็ไม่ได้สนใจ พวกเขาช่วยกันเตรียมมีดเพื่อที่จะชำแหละหญิงขายบริการ แต่เธอก็ร้องขอชีวิตกับพวกเขา เธอเสนอให้พวกเขาข่มขืนเธอแล้วก็ปล่อยเธอไป และเธอสัญญาว่าจะไม่บอกใคร ซึ่งจูเลียนก็เหมือนจะเห็นด้วยกับข้อเสนอ เขาเอามือลูบไล้ไปตามร่างกายเซนาแต่อัลเฟโดก็ห้ามเอาไว้ ทั้งคู่ก็เลยจะมีเรื่องกันอีกแล้ว แต่แพทริเซียก็เข้ามาขัดจังหวะโดยการเอาไม้มาฟาดเซนาจนตาย ตัดมาที่นักสืบโอเว่นและนักสืบออกตาวิโอ ระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งอ่านเอกสารของชายนิรนาม คู่หูตำรวจอีกคนก็เข้ามาขู่ เขาบอกทั้งคู่ว่ามีหลายคนตามคดีนี้อยู่ และถ้าเข้าไปแทรกแซงการทำงานคนอื่น พวกเขาจะซวยได้ แต่คำขู่ก็กลายเป็นคำที่ทำให้คู่หูโอเว่นและออกตาวิโอสนใจคดีนี้มากขึ้น พวกเขาคุยกันถึงเรื่องของการเลื่อนยศ หรือแม้กระทั่งเงินรางวัลจากประธานาธิบดี เลยตัดสินใจตามสืบคดีมนุษย์กินคน ทางด้านแพทริเซีย แม้ว่าเธอจะไม่ชอบโสเพณี แต่ด้วยความอดอยาก เธอก็ให้ลูกๆเตรียมทำพิธีกรรม ก่อนที่จะเริ่มชำแหละ แต่ทว่าอัลเฟรโดก็หายไปไหนไม่รู้ แพทริเซียเลยบ่นว่าอัลเฟรโดมันห่วยแตก เขาเป็นผู้นำแต่กลับไม่มีความกล้าหาญ แถมยังสมองกลวงไปลักพาตัวโสเพณีมาอีก จูเลียนเลยเถียงกลับว่าอย่างน้อยเขาก็พยายามช่วยเหลือครอบครัว ไม่ใช่แม่ที่เอาแต่บ่นทำให้แพทริเซียโมโห เธอห้ามเขาไม่ให้พูดเหมือนกับว่าเธอทำตัวไร้ประโยชน์ แพทริเซียเลยเปลี่ยนใจไม่กินโสเพณี แต่จะเอาศพไปทิ้งแทน ตัดภาพมาที่อัลเฟโด ตอนนี้เขาอยู่บนรถบัสสาธารณะเขามองหาเหยื่อคนต่อไป เขาเริ่มสะกดรอยแก๊งวัยรุ่นที่แต่งตัวเฉยๆ5คน โดยแก๊งดังกล่าวมีชายรักชายที่ชื่อว่ากุสตาโวเป็นหัวหน้ากลุ่ม เขาตามกลุ่มวัยรุ่นไปจนถึงสถานีรถไฟ แล้วก็ขึ้นรถไฟตามพวกเขา แต่ดูเหมือนกลุ่มวัยรุ่นจะรู้ตัว และยืนดักที่หน้าโบกี้ แล้วก็หัวเราะเยาะเขา อย่างไรก็ตาม อัลเฟโดก็ยังไม่ละความพยายาม เขาเว้นระยะห่างมากขึ้น แต่ก็คอยสังเกตการแบบไม่ละสายตา จนกระทั่งกุสตาโวและพรรคพวกเข้าไปในบาร์เกย์ อัลเฟโดก็เลยตามเข้าไปด้วย และเนื่องจากมีคนจำนวนมาก มันก็ทำให้เขาคลาดสายตาจากกุสตาโว ถึงยังไง กุสตาโวก็เหมือนจะชอบอัลเฟโด เลยเดินมาหาด้วยตัวเอง เขาเอาเหล้าให้อัลเฟโดดื่ม แล้วกระซิบข้างหูว่า คืนนี้เขาจะขอจัดสักชุดกับอัลเฟโด ทำให้อัลเฟโดเกิดกลัวขึ้นมา เลยรีบหลบเข้าไปในห้องน้ำ แต่กุสตาโวก็ตามไปจูบเขา ทำให้เขาตกใจร้องไห้ วิ่งหนีออกมา กลับมาที่แพทริเซีย เธอและจูเลียนไปที่เสาไฟที่เป็นแหล่งรวมตัวของโสเพณีโดยเอาศพของเซนากองเอาไว้ที่โคนเสา และแพทริเซียก็ขู่อาเดียนาสาวสองที่เป็นผู้นำของกลุ่มโสเพณีว่า ถ้ามายุ่งกับครอบครัวเราอีก จะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ ทางด้านอัลเฟรโดหลังจากผิดหวังจากการล่าเหยื่อ เขาก็มานั่งเศร้าบนรถไฟ แล้วเขาก็ได้พบกับนักร้องเรี่ยไรพอดี นักร้องเริ่มร้องเพลงให้ทุกคนในโบกี้ฟัง และเธอก็บอกว่าเธอร้องเพลงที่นี่มาหลายปีแล้ว และเงินบริจาคทุกบาทที่ได้รับ มันก็ทำให้ลูกชายของเธอเรียนจบปริญญา เธอแจกกระดาษให้ทุกคน และบอกว่านี่คือสารจากพระเจ้า อัลเฟโดเลยรับกระดาษเอาไว้ และเปิดอ่าน เป็นข้อความว่าคุณยังมีชีวิต เขาเลยลงจากรถไฟไปหากุสตาโวที่บาร์เกย์แล้วก็จูบกันฝ่ายแพทริเซียเธอก็ไปมีความสัมพันธ์กับคนขับแท็กซี่ เพื่อที่จะล่อเขามาเป็นเหยื่อ ตัดภาพมาที่แก๊งโสเพณี พวกเธอได้แจ้งเรื่องการตายของเซนาต่อโอเว่นและออกตาวิโอ โดยอาเดียนาบอกให้จับคนที่ฆ่าเซนาให้ได้ แล้วเธอจะมีรางวัลให้ คือโสเพณีสาววัยละอ่อนราคาแพง ให้ไปนอนด้วยแบบฟรีๆ อัลเฟโดพากุสตาโวมาที่บ้าน ซึ่งก็ทำให้ซาบีนาและจูเลียนไม่พอใจ เพราะทั้งคู่ไม่อยากกินเกย์ แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่แพทริเซียพาคนขับแท็กซี่มาที่บ้านพอดี ทันใดนั้น คนขับแท็กซี่ก็รู้สึกได้ถึงอันตราย เลยคิดจะหนี แต่ก็หนีไม่ทัน เพราะโดนแพทริเซียเอาพลั่วฟาดหน้า ทางด้านของอัลเฟรโดก็พยายามไปล็อกคอกุสตาโว แต่ก็โดนแพทริเซียด่าว่าสมองกลวงอีกแล้ว เขาเลยร้องไห้และถามว่าทำไมเธอถึงเอาแต่ด่าเขา เขาทำผิดอะไรนักหนา แพทริเซียเลยตบหน้าเขา จากนั้นทั้งคู่ก็ไปช่วยกันฆ่าคนขับแท็กซี่จนตาย และหลังจากเขาตาย ทุกคนก็นึกได้ว่ากุสตาโวหายไป อัลเฟรโดและจูเลียนเลยต้องออกมาตามล่า ตัดมาที่กุสตาโว เขาหนีหัวซุกหัวซุนจะไปเจอตำรวจที่กำลังกินข้าวข้างทาง แล้วก็แจ้งว่าโดนมนุษย์กินคนไล่ล่า ตำรวจเลยวิทยุขอกำลังเสริม ซึ่งโอเว่นกับออกตาวิโอก็ได้ยินวิทยุ เลยออกตามล่ากันทั้งคู่ โดยไม่ได้ติดต่อหน่วยอื่นๆ เพราะต้องการจะจับคนร้ายเอง แล้วทั้งคู่ก็เห็นรถต้องสงสัยที่สองพี่น้องขับอยู่ เลยปิดเสียงไซเรน แล้วสะกดรอยไปเงียบๆ สองพี่น้องน่าจะไหวตัวทัน และจอดรถทิ้งไว้ แล้วก็เดินเข้าไปในตรอก โอเว่นเลยเดินตามเข้าไป ทว่าสองพี่น้องก็เดินวนในซอยเพื่อล่อเขาให้หลง แล้วเดินกลับมาที่รถทำให้ออกตาวิโอเห็นเลยไล่ยิงทั้งคู่ แต่ตำรวจหน่วยอื่นดันเข้าใจผิดว่าเขาเป็นโจร พวกเขาบอกให้ออกตาวิโอวางปืนลง แม้ว่าจะยืนยันว่าเป็นตำรวจเหมือนกัน และเมื่อออกตาวิโอไม่ยอมวางปืน แถมยังจะยิงอัลเฟโดกับจูเลียนอีก ตำรวจก็เลยทำวิสามัญเขาจนตาย จากนั้นพวกเขาก็ไปค้นตัวออกตาวิโอทำให้รู้ว่าเขาเป็นตำรวจจริงๆ โอเว่นมายังบ้านของครอบครัวมนุษย์กินคน แล้วก็ได้เจอกับแพทริเซียและซาบีนาที่กำลังทำพิธีกรรมและชำแหละร่างของคนขับแท็กซี่มากิน ซึ่งโอเว่นก็ถูกทำร้ายแบบไม่ทันตั้งตัว เขาเลยพยายามต่อสู้ขัดขืน เขาตั้งใจใช้ปืนยิงแพทริเซีย แต่ก็ไม่ทัน เพราะซาบีน่ามาช่วยสู้ แล้วก็เอาขวานจามหัวเขาจนตาย จากนั้นไม่นานอัลเฟโดกับจูเลียนก็กลับเข้ามาในบ้าน โดยบอกว่าตอนนี้ตำรวจกับแก๊งโสเภณีล้อมหน้าบ้านเต็มไปหมด อัลเฟรโดบอกให้ทุกคนหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า โดยเขาจะล่อเอาไว้ พูดจบตำรวจอารมณ์เย็นใส่พวกเขา จูเลียนเลยใช้ปืนของโอเว่นยิงสู้กับตำรวจ ส่วนโอเว่นก็ใช้ตัวไปล่อกระสุนเพื่อให้แพทริเซียหนีไป แพทริเซียเลยวิ่งขึ้นดาดฟ้า แล้วเธอก็ใช้ช่องระหว่างตึกวิ่งไปยังหลังคาบ้านที่ต่ำที่สุด แล้วก็หนีออกมาได้ แต่ทว่าเหล่าโสเภณีก็มายืนลุมล้อมเธอเอาไว้ ตัดสลับมาที่อัลเฟโด เขาเหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้ เลยกระโดดกัดหน้าซาบีนา จูเลียนเลยพยายามห้ามไม่ให้เขาทำร้ายเธอ แต่เขาก็ไม่ฟัง จูเลียนเลยยิงเขาจนตาย ซึ่งไม่กี่วินาทีต่อมา จูเลียนก็ถูกตำรวจยิงตายเช่นกัน เวลาผ่านไปหลังจากเหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่ได้มาเก็บศพของอัลเฟโดและจูเลียน ส่วนซาบีนาก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเหยื่อของครอบครัวมนุษย์กินคน และถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล สุดท้ายคือแพทริเซียที่นอนตายเพียงลำพังในสภาพเลือดท่วมตัว ซึ่งก็ตีความได้ว่าเธอน่าจะถูกแก๊งโสเภณีลุมทำร้ายจนเสียชีวิต และภาพก็ตัดมาที่หลายวันต่อมา ซาบีน่าที่กำลังพักรักษาตัวก็ได้หนีออกมาจากโรงพยาบาล เธอยืนอยู่กลางผู้คน แล้วก็ทำสีหน้าเจ้าเล่ห์ใส่ชายร่างผอมที่เดินผ่านมา และแล้วภาพยนตร์ก็จบลง เพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะ เรื่องแรกที่อยากชมคือการสร้างบรรยากาศ มันทำให้เรารู้สึกว่ากำลังอยู่ในชุมชนแออัดได้จริง งานภาพกับการเล่นแสงโอเคเลยค่ะ ส่วนงานเสียงเสน่ห์ของมันคือการตัด sound effect ออกหมดเลย ไม่มีกระทั่งเพลงประกอบ ทำให้เราจะได้ฟัง ambient ดิบๆ ให้อารมณ์สมจริง ไม่ได้ใส่ sound build มาให้อารมณ์ร่วม แต่ลูน่าก็เห็นว่าข้อเสียก็มีเยอะ เช่นการไม่ปูเรื่องมาก่อนว่า ไอ้ครอบครัวมนุษย์กินคนเนี่ยมาจากไหน ไม่มีที่มาที่ไป เล่าเรื่องเป็นเส้นตรง ไม่มีย้อนมาเล่าให้คนดูเข้าใจว่าทำไมหรืออะไรที่ทำให้พวกมันมีตรรกะที่บิดเบี้ยว ลูน่าว่ามันก็โอเคละค่ะ ถ้าจะสร้างให้ตัวละครมีความยากจน ทำไมไม่ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะความอดอยาก ทำไมต้องมีเรื่องลัทธิความเชื่อมาเกี่ยว ซึ่งมันยิ่งทำให้สับสนว่าตัวละครต้องการอะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิด วิธีพูด มันก็ดูผิดธรรมชาติไปหมด คือมันไม่สุดไปสักทางว่าเป็นเรื่องของปัญหาสังคม หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับลัทธิความเชื่อ คือถ้ามองว่าเป็นเรื่องของความอดอยาก แล้วทำไมจะต้องเกี่ยงว่า จะต้องไม่เป็นเกย์จะต้องไม่เป็นโสเภณีถึงจะกิน หรือว่าแม้กระทั่งการทำพิธีกรรม มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าเกี่ยวข้องกับความอดอยากหิวโหยของครอบครัวยังไง ส่วนพิธีกรรมก่อนชำแหละศพก็ไม่ได้ดูว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน ในเมื่อคาดหวังกับเนื้อเรื่องไม่ได้ ลูน่าก็หวังว่าจะดูเอาความสะใจ แต่ก็ไม่สะใจอย่างที่คิด เพราะหนังมันก็แบบให้อารมณ์เดียวคือความอึดอัด แบบว่าอึดอัดทั้งเรื่อง ลูน่าหมายถึงไม่มีอารมณ์อื่นเลยจริงๆ เป็นหนังที่งานศิลป์แบบปัจเจกบุคคลมากๆ เพราะทำมาแบบไม่เอาใจคนดูเลย เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ที่ทางทีมงานจะคัดสรรเป็นอย่างดีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปค่ะ
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง